คุณหมอ
แต่
คะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
นอนบ่หลับมาอย่างน้อ
กระชายกระชับนอนไม่หลับมาหลายคืน เป็นสาวจนเฒ่า
เอา
บ่มีไผเอาเป็นเมีย มีบ่าวสำน้อยมาเฟีย
เออ
มาหา
โอ้ โอ้ย
ป่วยเบิดปีไอ้
มาแต่ใส่ละพี่
โอ้ยเบื้องแง่งข่อยแน่พี่เอ้ย
เบิ่งแง่ง
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เอาแล้วบัดนี้เป็นหมอแล้วบัดนี้
เบื้องแง่งข่อยแน่เบื้องอาการก็ได้เป็นแต่ใหญ่แต่เงาน้ำบานน้ำย่างก็บอดี
เจ้าเป็นจังไดเป็นจังคือเป็นคิงหอนๆเป็นอีหยังแท้
บอสบายค่ะ
บ่สบาย
ตรวจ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 ในข่อยนั่นแล้วตรวจตรวจตรวจ
ตรวจหยัง
ตรวจข่อยในแม่ข่อยเป็นบางใดตรวจตรวจตรวจ
เอ้า อีหยังดำๆมึง
โอ้ ถอยเสียข่อย
แล้ว
ตรวจได้บ่
ข่อยบ่แม่นหมอข่อยเป็นหมออยู่แต่บ่แม่นหมอตรวจ
หมอหยังขัน
หมอลำ
หมอลำ
มันคนละหมอ
เอามายืนสารแน่หยังอยู่นี่สนะ
เอา
ถิ่นพงไพเขาต้องไปทุกเขตขามนักรบนีละนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย มาแล้วค่ะหมอมาแล้วค่ะหมอใหม่จากรถสดจากทะเลเลยนะคะ
หมอหยังที่มาจากทะเลคะ
อันหมอคิดอยากกินปลาหมึกหัวกระสุนไหมคะ
เขามีแต่แมงกะพรุน
โอ้แม่กระพุ้นติบ่เคยกินคืดอยาก
เอา
ว้ายไม่ใช่เป็นวัณโรคหรอคะนี่
บ่รู้กันค่ะไอ
ถ้าเป็นวัณโรคไอจะต้องปิดปากนะคะ
ปิดปากวะค่ะ
ค่ะ
โอ้
อีห่ามึงเอ้ย
ไม่ยัง
ปิดปากตัวเองไม่ใช่ปิดปากผู้อื่น
ปิดปากข่อยบ่
จ้า
ซอยข่อยแน่หมอเอ้ยข่อยเป็นแต่บ่ใหญ่บ่ยั่งไห้
อันหมอจะได้คอยบ่แม่นหมอ
ไผนี่
คอยเป็นพยาตูม
เอาคือบ่บาน
มันตูมอยู่
ไปเอิ้นหมอมาให้ข่อยเร็วๆ
เอาเนี่ยมาหอดเวลาตัวค่ะ
เอาย่ำเดี๋ยวจะมาตรวจคอยคือว่าประชาชนมาก่อนเสมอ
นั่นแหละค่ะประชาชนมาก่อนหมอมาที่หลัง
อาคันกูป่วยกูก็จะตายถิ่มตัวนี่
เดี๋ยวหอดเวลาหมอกับมาตรวจดอกค่ะ
ไปเอิ้นมาเร็วๆ
ฮะ
ไปเอิ้นมา
โอ้ยถ่าจะเข้าเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อ
ยังสั่นละไอ้แม่เอ้ยข่อยป่วยยังวะป่วยหลายมือแล้วไอ้กระคอกกระแขกยังว่าเป็นโรคอีหยังก็บ่จักหรือแม่งก็จะเป็นวัณโรคคือเขาว่าอีหลี แห้งยาเป็นโควิดนี่ซื้อน้ำมันตรวจดังกันตรวจแต่ว่าก็ยังเป็นหนึ่งขีดอยู่กันยังวะโอ้ยคนละเหลียหมกเหลียใจย่านตายทิมป่วยก็มาป่วยใช่วันเกิดพี่น้อง
หมอมาแล้วค่ะ
คนละเหลียหมกเหลียใจใช่ไหม
มาแล้ว
เป็นจังได เป็นจังไดครับเป็นหลายอยู่บอกคะ หนูจ้า
ไผนี่
มาไหมคะ
อันนี้แหละค่ะหมอค่ะ
แม่นบ่
หมอที่นี่
ใช่แล้วผู้
ค่ะ
เอาหมอมาคืออาจารย์ไงเถอะ
ป่วย อยู่ใส่คะ
อาจารย์ใหญ่จะได้ค่ะอาจารย์ใหญ่นอนแช่น้ำอยู่พูดค่ะนี่อาจารย์แพทย์ค่ะนี่
ป่วยหลายอยู่บอกคะ
ค่ะ
มา ป่วยหลายอยู่บอก
คนไข้ อันกูเบิ้งอยู่นี่จะได้ปัวไผนี่
อันนี้คุณหมอค่ะเชี่ยวชาญพิเศษนะคะนี่
ป่วยหลายอยู่บอกคะ จ้า
โอ้ยเนาะหมอนี่เป็นตาบ่ได้บำเหน็จบำนาญเนาะ
จ้า
เอากระซ่าเบาเนาะ
เป็นนางค่ะ
เป็นตาบำบัดกูเนี่ยกูว่า
นี่ มาไหมมาป่วยหลายอยู่บอก
เดี๋ยวคุณ
มานอนอยู่ทำไม
กูว่า
หมอจะเฝ้านะคะเดี๋ยวอันให้คนไข้เบิ่งอันนี้คือหมอกรณีพิเศษได้ค่ะนี่
บ่
เชี่ยวชาญพิเศษค่ะ
มารักษาข่อยโดยตรง
ค่ะ
คุณหมอ
ความสามารถนี่หลากหลายเลยนะคะ
ที่ ก่อนที่ถามถึงความสามารถอันคิ้วไปซักล้านใดนี่
จ้า มันลาดใส่กันปุ่นลาดน้ำหลวงพ่อ
ฮะ
หลวงพ่อจ้า
เอาหลวงพ่อก็จะได้ซักให้
เอากระชากให้ตัวเนาะแล้วมาสี่กระชากให้ตัวเนาะ
ว้า
นะคะ
คุณหมอ
หลวงพ่อบ้านเพิ่มบุญ
หลวงพ่อสีเจ้า
จ้า
หุ้ยเจ้าบาปด้วยนั่นเนี่ย
บาปกระชากเด้บาปบ่คือบุญเด้ นะคะว่าเอาดอกบุญ
คุณหมอ
ตัณหาขึ้นเนาะคะ
ค่ะ
แม่นบ่คะ
เรา คือว่าเรามีความสามารถเรามีความสามารถอย่างคะ
ความสามารถพิเศษทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อเราดี มันนี้ว่าเจียว
อย่าฟังว่า ฟังหมูข่อยเนี่ย
คุณหมอให้เขาถามซะก่อนคุณหมอจะตอบนะคะ ความสามารถที่บวกเลขกับเก่งค่ะ
บวกเลขกับเก่ง
ค่ะ
1 บวก 1
1 บวก 1เป็น 2
นั่น เก่งจริง
2 บวก 2
เป็น 4
3 บวก 3
3 บวก 3เป็น 6
78 บวก 96 เอา
จ้า
ว่า
โอ๊ย
คือวางสั่น
เจ้ากระถามยากโพด
กระบามันเก่งเนาะ
ภาษาอังกฤษนี่คุณหมอ
บ่ เก่งก็บ่ได้
อย่าพาเว้า
คุณหมอ คุณหมอฟังด้วยนะคะภาษาอังกฤษคุณหมอนี่ก็เก่งนะคะ
จ้า จ้า จ้า
เว้าตามนะคะ
นะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Are you come from
อากูก็ฟอร์ม
รัตนสิน
บรรลศิลป์
อินตาทยราช
วัดพระจิปราช
ฮะ
คุณหมอบอกว่าอยากกินลาบนะคะ
อุ้ยซอยข่อยเนี่ยข่อยไข่กับว่าไข่ใช่มันเกิดนี่ค่ะ
ไข่จักปีแล้วไข่จักเดือนแล้ว
นี่ไข่ได้2 เดือนแล้ว
อุ้ย
นอนนอกทำไม
มื้อนี้วันเกิดข่อย
คุณหมอ คุณหมอจะพึ่งคะพอดีคนป่วยไข่ใส่มันเกิดคุณหมอจะต้อง happy birthday
นะคะ เอาอย่างว่า บาบอยู่บนนอนลงมันสิป่วยเนาะแม่นบ่คะ
ไม่อย่างเนาะรู้เลี้ยงกันบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
คุณหมออวยพรวันเกิดให้ก่อนค่ะ
เพราะมันเกิดเป็นเพลงให้ฟังแน่
Happy birth
บาติเบิด
Happy birth
บาติเบิด
Happy birth
บาติเบิด
อ๋อกูบ่เกิดแล้วล่ะ
สงสัยบอกว่าครบประโยคคุณหมอจะบอกว่าถูกนะคะ Happy birthday to you
บาติจู
เอา
เอา birthday ไปใส่
บอกก็ได้เนาะ
ก็มีแต่ทู่อยู่
Birthday เรื่องค่ะคนป่วย
ตายฮะ
เนาะคะ
เริ่มตรวจเลยค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ
ป่วยกัน
เริ่มตรวจเลยนะคะ
นั่งอยู่ดีๆกันเนาะ
เอาเลยหมอตรวจเลยค่ะ
โอ้ยคิงฮอนนะคะอุ้ยสงสัยจะเป็นไข่นะคะนี่
อ๋อเป็นไข่นะคะ
จ้าเป็นยังไงคะ
อุ้ยแขนนี่เป็นกระตุกสงสัยจะปวดแขนนะคะ
ปวดแขนนะคะ
บอกค่ะ
แอวนี่ส่งๆสงสัยจะปวดแอวนะคะนี่
ปวดเอวพร้อมนะคะ
อ๋อดากนี่เป็นก้อนๆสงสัยจะปวดสะโพกนะคะ
จ้าแม่
จ้านะโอ๊ย
นี่
หามึง
มาตัวกูแห้งแท้
กลัว
ไม่อยากเลยดิ
อันให้คุณหมอตรวจว่าแม่นให้ผู้ป่วยตรวจหมอ
แม่บอกคะ
เบิ้งอยู่นี่เป็นตาตรวจเล่าพอได้หลายกว่า
แม่ดูจ้า
คุณหมอลุกขึ้นก่อนนะคะลุกออกจากทีก่อนนะคะ
เบิ้งไงแน่หมอเบิ้งอาการในข่อยแน่
คนไข้นอนลงเลยนะคะ
นอนโล่งบอกค่ะ
จ้าเดี๋ยวคุณหมอจะรักษา
เอาปัวเลยค่ะปัวเลย
เป็นหลายอยู่บอกคะ
เป็นผู้เดียวนี่ละหมอบ่หลายดอกค่ะคุณหมอ
เป็นหลายอยู่บอกคะ มันจะกวด
เอาคือจับนั่นจับนี่เป็นหมอดูเก้าบ่นี่
คุณหมอ
คุณหมอขึ้นมาทั้งพี่ค่ะ
เหยียบตีนกู แม่มึงเอ้ย
คุณหมอเป็นนี่เป็นแพทย์รักษาแบบสมัยโบราณนะคะ
บอกค่ะ
จะมีการล่ำอาจารย์ห้าวผู้ไทยมาค่ะ
เอาขอดนตรีผู้ไทยนะคะ
ต้อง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  ต้องต้องเตอ
ก็ตาย
เอาเวทีอย่างคือบ่จอดกัน อ่ะแม่ เริ่มรักษาเลยค่ะ โอ้ย นอ ละทานผู้ฟังเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มาหนังค่ะ
มารักษาหมอนี่ไม่ได้รักษาปอบผีฟ้าได้เนี่ย
มันเป็นสูตรของคุณหมอนอนคุณหมอคนไข้นอนโรงหมอ
เอาล่ำเหยาว่ะ
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อแพทย์โบราณทีเนี่ย
มาใหม่ค่ะ โอ้ย นอ ละทานผู้ฟังเอ้ยเฮ้ยอย่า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  โอ้ยหนออันมาคำเอ้ยเอาเป็นซิงซิงซะเนาะเอาเป็นซิงซิงมันยังได้เศร้า เฮ้บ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 เอาซิงมาจานซิงซิงเงาเงา
ขอแบบยาวๆนะหมอ
เงาเงาเลยบ่เนาะ
จ้ายาวๆเอาแบบรับสิ่งรับยาว
มันจะขัด เฮ้บเฮ้บเฮ้บ เฮ้บเฮ้บเฮ้บ เฮ้บเฮ้บ เฮ้บเฮ้บ
สุขจะได้เมื่อฝ่าไม่ได้แดดกับฝนสุขจะได้เมื่อคนกินเหล้าแล้วก็ฮ่า
เฮ้บหมอ เฮ้บเฮ้บเฮ้บ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ อ่ะพ่อก่อนนะคะตอนนี้รู้สึกว่าหมอของอีฉันจะม่วนเกินไปแล้วค่ะ
กูว่าไม่ได้รักษากูดอก
นะคะ
อ่ะฉีดรักษาแบบไหน
หมอ แบบโบราณเบาแล้ว
เอาแบบไหนค่ะ
คอยเป็นเจ็บชิ่งปะเนี่ย
เจ็บคิง
อยากนวด
นวดแบบจับเส้น
นวดแบบจับเส้นค่ะ
คุณหมอนวดจับเส้นได้ปะคะ
ได้บ่ได้ได้บ่คะ
โอเคค่ะ นั่งลงเลยนะคะ
เฮ้ยจังสันเอามาคือบีบคอกันแท้ ตาย
คุณหมอเห็นคนไข้ดีๆนะคะ
ตายโอ้ยหีสีกมันกูมาดิ
นี่เป็นการนวดแบบโบราณนะคะคุณหมอเขาเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะตอนนี้คือทาลิงขยมต่อเนาะค่ะเนาะ คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ คนไข้เป็นแบบไหนคะ
หีสีกแล้วค่ะ
คนไข้ค่ะบ่ต้องห่วงค่ะคุณหมอของเฮาเมื่อบ้านนี่ก็รักษามา7แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้ปลอดภัยป่ะคะ
ตายเบิร์ดค่ะ
ไปก็เลิกกูไปรักษาดอก
ไปใจค่ะ
ย่านตาย
เอาตายก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ
ไปยัง
อันก็หมอเราสิเฮ็ดบ่เป็นนี่ปกติหมอบ่เป็นหมอรักษาโรคตัวค่ะ
หมอยังกัน
แล้วเป็นหมอฉีดนา
หมอฉีดนะ
ค่ะ
เอาหน้าหมอคือเหี่ยวท่าสันนะ
ฉีดผู้อื่นบ่ได้ฉีดหมอ
เอาจังซี่
เอาจะไหนคะ
คันว่าเป็นหมอฉีดนะ ไปฉีดหลังเวทีนะ
เอาไปฉีดไผ
แม่พญาไม่จะผู้หนาเหี่ยวเหี่ยว
ผู้ใดเหี่ยวก็มู
ยิ้มสมฤดี
บ่เกี่ยวเด้อ คุณหมออย่าเฝ้าตาบตาบ มาเอาหมอลงซอยกูก่อน
ตกลงไผรักษาไผนี่
แล้วแลนบ่ได้ดอก
เอานางลง
นางลงค่ะหมอ
นางลงสุเทพศรีใส
หมอนางลงเลยค่ะ
นางพี่
นั่งนี่ไหมคะหมอ
ก็จะไปเมืองไผ่แล้วบ่เนี่ยเนาะ
ค่ะ
เอา
คุณหมอโบกมือบายบายนะคะ
บายบายค่ะบายบาย
คะ
บายบายหน่อยคะ
มาคะ มาฉีดใจ
โอ้จักบานอย่างดอก
เอา
อุ้ย
ขอบคุณนะคะ
เอาพี่น้องสวดๆให้ทีมตลกของเฮาแน่ครับ
เล็กๆน้อยๆเอา
วันนี้นำพาพี่